สวัสดีครับ ผมเด็กชายกิตตินัยเกิดมณีเลขที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายณกร ตุลยานเลขที่แปดครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนโชติ เบื้องกลางเลขที่สิบเอ็ดครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายเตชินชวราเลขที่สิบครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายประสิทธิ์ รัฐวีเลขที่สิบเก้าครับ
พวกเรากลุ่มที่เจ็ดจะมาทำสบู่สมุนไพรน้ำผึ้งมะขามผสมกากกาแฟครับ
ส่วนประกอบสมุนไพรมีดังนี้ หนึ่ง กลีเซอรีนหรือเบสสบู่ ห้าร้อยกรัม สอง น้ำมะขาม หนึ่งช้อนชา คุณสมบัติของน้ำมะขามช่วยทำความสะอาดผิวหนังได้หมดจด ขจัดเซลล์ที่ตายแล้วให้หลุดออกได้อย่างง่ายดาย บำรุงผิวพรรณให้ขาวเนียนนุ่มนวลเปล่งปลั่งสดใสด้วยวิตามินธรรมชาติจากมะขามครับ
สาม น้ำผึ้งแท้ หนึ่งช้อนชา คุณสมบัติของน้ำผึ้งเป็นสารที่ให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติ ทำให้ผิวหนังมีความอ่อนนุ่ม และยืดหยุ่นและไม่ระคายเคืองต่อผิวหนัง พร้อมทั้งมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ซึ่งมีบทบาทในการป้องกันผิวหนังจากการทำลายของแสง ยู วี และช่วยในการเสริมสร้างผิวหนังใหม่ครับ
สี่ น้ำหอม หนึ่งช้อนชา น้ำหอมช่วยให้สบู่มีกลิ่นหอมน่าใช้ ห้า กากกาแฟ หนึ่งช้อนโต๊ะ กากกาแฟมีคุณสมบัติช่วยขัดผิวขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออกครับ
เรามาเริ่มทำสบู่กันครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนำกลีเซอรีนใส่หม้อแล้วนำไปอุ่นจนกลีเซอรีนละลาย อุ่นผ่านหม้อที่มีน้ำ
ขั้นตอนที่สอง เมื่อกลีเซอรีนละลายแล้วให้เติมน้ำมะขามเปียกหนึ่งช้อนชา แล้วน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชา คนช้าช้าให้เข้ากัน
ขั้นตอนที่สาม เติมน้ำหอม คนให้เข้ากัน แล้วตักฟองทิ้ง
ขั้นตอนที่สี่ เติมกากกาแฟ คนให้เข้ากัน
ขั้นตอนที่ห้า เทลงพิมพ์ รอจนสบู่แข็ง แกะและนำไปห่อให้เรียบร้อย
ระหว่างที่รอให้สบู่แข็งตัว ผมจะขออธิบายการเกิดสบู่ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีปฏิกิริยาทางเคมีอย่างไรครับ สบู่ก็คือเกลือกรดไขมัน ซึ่งอาจเป็นเกลือโซเดียมหรือเกลือโพแทสเซียมก็ได้ ในกระบวนการทำสบู่จะมีปฏิกิริยาเคมีที่เรียกว่า saponification เกิดขึ้นโดยมีไตรกลีเซอรีนในไขมันทำปฏิกิริยากับด่าง เช่น โซเดียมไฮดรอกไซด์หรือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ก็จะเกิดผลิตภัณฑ์เป็นกลีเซอรอลและสบู่ออกมา ดังสมการเคมีดังนี้ครับ
สบู่ที่ได้เมื่อละลายน้ำจะแตกตัวให้ไอออนบวกและไอออนลบ ส่วนที่เป็นไอออนลบแบ่งตัวเป็นส่วนหัวที่มีขั้วและส่วนหางที่ไม่มีขั้ว ดังภาพนี้ครับ
สบู่สามารถชำระล้างสิ่งสกปรกหรือไขมันที่ติดอยู่บนร่างกายเราได้ จากการที่สบู่เมื่อละลายน้ำแล้วหันส่วนที่ไม่มีขั้วเข้าหาสิ่งสกปรกและไขมันบนผิวตอนที่เราฟอกสบู่ และขณะที่ราดน้ำเพื่อล้างมันออก ส่วนหัวที่มีขั้วก็จะเกาะกับน้ำ ซึ่งจะนำเอาโมเลกุลของสบู่รวมถึงสิ่งสกปรกที่มันเกาะอยู่ออกจากผิวเราไปได้ดังภาพนี้ครับ
ตอนนี้สบู่สมุนไพรน้ำผึ้งมะขามก็แข็งตัวเรียบร้อยแล้ว เราจะมาแกะออกจากพิมพ์ครับ หลังจากแกะแล้วก็นำสบู่ที่ได้มาห่อด้วยพลาสติกใส เพื่อรักษาอายุการใช้งานให้ยาวนานครับ
ตอนนี้สบู่สมุนไพรน้ำผึ้งมะขามกากกาแฟก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?